ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะเมื่อนี้ก็สิได้มาตอบคำถามนะคะแล้วก็อ่ามาแจ้งให้ทราบเนาะค่ะว่าเป็นหยังมุยอังได้มาเล่าแล้วก็อีกอย่างสำคัญเนาะมุยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่อ่าสละเวลาเข้ามาชมแล้วก็มาเขียนคุยโต้ตอบกันเนาะน่ารักสุดๆเลยค่ะ อาจจะเป็นการดีสำหรับมุยนะคะที่แบบว่าได้ยินข่าวๆจากฟังทางพุ่นบ่พร้อมจั่งซี้เนาะค่ะอ่าทางมุยนี่ก็คือเอาประวัติมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าการเป็นสะใภ้มือใหม่นี่เป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ นั่นคือเป็นการที่มุยดึงเอาออกมาให้ฟัง เพราะว่าหลายๆคนอาจสิบ่กล้าเดินมาจุดๆนี้เพื่อสิมาเล่าหรืออธิบายอิหยังให้ไผฟังทั้งนั้นนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนขนาดเลยนะคะ แล้วแต่อ่า แล้วแต่ละบุคคลนะคะที่สิเอาไปคิดทบทวนเบิ่งเนาะว่าเฮาควรสิเฮ็ดจั่งใดนะคะแล้วบาดนี้ที่มุ้ยได้เอาออกมาแชร์นี่บ่ได้หวังว่าเฮาสิต้องเรียกร้องความสนใจนู่นนี่นั่นเด้ค่ะ แต่ว่าหากมุ้ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่บอกว่าเป็นสะใภ้มือใหม่แล้วก็มาอยู่ทางพี้ล่ะเฮาบ่ได้มีเอ่อข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่ปัญหาทุกอย่างมุ้ยพยายามเอามาแชร์เนาะให้ประสบการณ์ดีๆได้มันเกิดกันกับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาในต่างชาติแล้วก็มาเป็นสะใภ้เพิ่นนั่นเองเนาะค่ะ สิ่งสำคัญเลยมุ้ยอยากจะให้ทุกคนเนาะได้ได้แสดงความคิดเห็นนี่ล่ะ เป็นสะใภ้ทางต่างชาตินี่เป็นจั่งใดนะคะ มือใหม่มือเก่าบ่ว่านะคะ แต่ว่าขอให้ทุกคนนะคะ มีความคิดเป็นของเจ้าของเนาะและการที่เราไปอยู่ร่วมกับผู้อื่นนี่เรารู้สึกจั่งใดบ้างนะคะ แล้วก็มีจุดใดที่แบบคนคล้ายๆกัน เขาเอิ้นว่าคนคือกันสิมาอยู่นำกันสิได้คุยกันรู้เรื่องนั่นเองเนาะค่ะ แต่สำหรับการตอบโต้เอ่อต้อนรับที่ดีนะคะ ในการที่พูดคุยจั่งซี้มุ้ยก็ได้ทั้งแง่คิดแล้วก็อ่ามุมมองใหม่นะคะ ในการที่พูดคุยต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาเนาะ พี พี เอฟ ซี เพิ่นน่ารักมากๆเลยนะคะ บางคนเพิ่นก็แม้กระทั่งเรื่องราวเพิ่นก็ยังได้แชร์กับมุ้ยอีกมุ้ยก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ สิ่งสิ่งนี้มันเฮ็ดให้เราก้าวไปอีกระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ สเต็ปภายภาคหน้าของเราเนาะในการที่เราแชร์ประสบการณ์จั่งซี้มุ้ยบ่อยากให้ผู้อื่นได้มองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องบกพร่องหรือว่าจั่งใดนะคะ นี่คือการแชร์ประประสบการณ์ของเราแล้วก็เฮ็ดเป็นวิทยาทานนั่นเองเนาะค่ะ ในข้อคิดที่มุ้ยเอาออกมานำเสนอหลายๆด้านอาจสิเป็นแบบว่าการกระแทกแดกดันกันบ้าง หรือว่าการโต้ตอบในทางที่บ่ดี นั่นคือการที่มุ้ยเล่าให้ฟังนั่นเองเนาะค่ะ ถามว่าทุกมื้อนี้มุ้ยอยู่จั่งใดนะคะสำบายดีค่ะนะคะ ในกรณีนี้มุ้ยก็ได้ หลายๆเรื่องมุ้ยก็สิได้เล่าต่อไป แต่ว่ามื้อนี้ขอตอบคอมเมนต์สักหน่อยเนาะค่ะมุ้ยอ่าชอบมากเลยนะคะทุกคนที่ได้อ่าอุตส่าห์นะอุตส่าห์เขียนเข้ามานะคะพูดคุยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าถามว่า เอ่อเข้าใจเพิ่นบ่มุ้ยเข้าใจนะคะเข้าใจความรู้สึกของยายบ่เข้าใจเนาะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของแฟนบ่เข้าใจ เพราะหยังเพราะการที่เฮามาอยู่จุดจุดนี้แล้วนะเฮาบ่เคยได้ศึกษาเพิ่นมาก่อนจั่งซี้นะคะมุ้ยบ่เคยมาอยู่ทดลองอยู่สามเดือนก่อนมุ้ยบ่เคยมาลองอยู่จักเป็นปีก่อนนะคะมุ้ยตัดสินใจคือว่า เอ่อแฟนขอเลยว่าเออขอ ขอแต่งงานไปเลยดีกว่าถ้ามันสิมีเรื่องยุ่งยากมากกว่านี้เพราะว่ามุ้ยบ่กล้าที่จะก้าวออกจากอ่าประเทศเฮามาแล้วมาอยู่ประเทศเขาเลยโดยที่เฮาเอ่อแบบว่าบ่มีอิหยังผูกมัดเฮาไว้เลยนะหมู่เจ้ามันอันตรายเดะอ่าที่ที่นกที่นงที่นอนเว้าง่ายๆโลดที่ยงที่อยู่ของเฮานี่มันต้องรอบคอบนะคะแล้วก็การที่เขาสิเอาผู้ผู้หนึ่งมานี่เขาก็ต้องใช้เสียเวลาหลายอย่างเนาะค่ะ แล้วสิ่งที่มุ้ยคิดก็สิคิดบ่คือ คือผู้อื่นอีกมันก็สิต่างออกมาจุดหนึ่งอีกว่า มุ้ยเป็นคนที่แบบว่าในเชิงที่หัวโบราณแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าอ่าพ่อแม่ก็สอนมาว่าถ้าเขาอยากได้เราเป็นอ่าเมียอีหลีนะคะ เขาก็ต้องมาเฮ็ดตามประเพณีนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะตามประเพณีแล้วบ่พอนะต้องเข้าใจด้วยว่าถ้ามาเอาไปแล้วนะก็คือว่าในฐานะเมียบ่แม่นฐานะผู้สาวทำนองนี้เนาะค่ะนี่คือต้องขอโทษขออภัยนะคะที่หลายๆท่านอาจสิเข้าใจผิดกันอยู่เนาะค่ะแต่ว่ามุ้ยก็ดีใจสำหรับการตอบโต้จั่งซี้นะคะมุ้ยมุ้ยอยากจะให้ทุกคนได้มีการนำเสนอแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะมุ้ยบ่ว่าค่ะสำหรับไผที่แบบว่าเออเอ่อบอกว่ามันเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดกันบ้างทำนองนี้บ่เป็นหยังค่ะความคิดของเฮามันบ่มีผู้ใดแย่ไปเบิดแล้วก็บ่มีผู้ใดผิดผู้ใดถูกนะคะตัวนี้มันอยู่ในอ่าระบบตรงกลางเลยหมู่เจ้าอันนี้มุ้ยก็ต้องขอขอบคุณอีหลีเนาะค่ะทุกน้ำใจนะคะที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ได้มาฟังได้มาอธิบายเนื้อเรื่องแล้วก็เว้าง่ายๆโลดแม้กระทั่งคำติชมนินทามุ้ยก็บ่ว่านะคะเพราะหยังมันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เฮาอีกจุดๆหนึ่งนะคะได้กล้าออกมาได้เว้าต่อเนาะ เรื่องของเรื่องนะคะเป็นหยังมุ้ยยังออกมาขยายความเพราะว่า คนไทยนะคะผู้หญิงไทยที่เขามาเป็นลูกสะใภ้เพิ่นหรือว่าเขามาปุ๊บนี่เฮาบ่ได้มีบ้านส่วนตัวหรือว่าอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวที่เฮาสามารถไปอยู่กับแฟนได้เลยหรือว่าแฟนในกรณีแฟนนะคะมีมรดกของเขาอยู่แล้วหรือว่าเป็นบ้านเป็นหลังของเขาอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีนี้เขาให้แม่เขาอยู่นำนี่มันก็อีกเอ่อเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้และก็ปรับความเข้าใจไปอีกเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่เขาเจ้าอยู่นำพ่อนำแม่เมื่อแต่งงานมาแล้วเขาเจ้าก็ต้องเอ่อแยกย้ายออกไปอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็มันก็เป็นอีกในเชิงมุมมองหนึ่งเนาะแต่ว่าของกรณีของมุ้ยที่เขามาจุดๆนี้แล้วละบาดนี้ ตัวมุ้ยนี่อยู่ในฐานะหยังฐานะเมียอยู่ก็จริงนะคะแต่เจ้าบ้านนี่ก็เป็นของแฟนเลยบ่แม่นของย่าเนาะค่ะแต่ว่าย่านี่คือ แฟนว่าถ้ายังบ่ทันได้มีเมียเพิ่นก็ให้แม่เพิ่นอยู่นำจนตลอดจนกว่าเพิ่นสิมีเมียนั่นเองเนาะค่ะบ่แม่นว่าอย่างอื่นดอกถามว่าเพิ่นสิไล่แม่เพิ่นไปบ่หรือว่ามุ้ยอยากไล่แม่เพิ่นออกบ่บ่เคยมีในความคิดนั้นนะคะเพราะว่าคนคนหนึ่งนะคะอยู่นำกันได้ประมาณสิบหกปีนี่มันบ่แม่นน้อยๆแล้วนะทุกคนถ้ามุ้ยสิไปไล่เพิ่นมุ้ยก็ต้องมีความคิดความอ่านตั้งแต่ปีสองปีแรกแล้วนะคะแต่นี่ถือว่าแม่เพิ่นก็คือกันกับแม่เฮานี่ล่ะรักษาศีลน้ำใจกันและกันเนาะค่ะ ถ้าถ้าว่าเฮาเฮารู้สึกรู้สึกจั่งใดจั่งซี้เฮาก็พยายามเว้าออกแต่ สิ่งที่เฮาสิเว้าออกไปหลายบ่ได้ก็คือลูกเต้าเพิ่นนี่ ถูกเอ่อเลี้ยงดูมาบ่คือกันกับเฮานะคะหลักการแล้วก็วัฒนธรรมก็แตกต่างกันเนาะค่ะนี่ล่ะสิ่งที่มันเข้าใจยาก มุ้ยก็บ่แม่นว่าบ่บ่รู้นะความกดดันมันสิเกิดอิหยังขึ้นแน่ แต่เพียงแค่ว่าเมื่อมันถึงเวลาแล้ว เฮาเจออิหยังสภาวะที่มันหนักๆแล้วนะเฮาก็อยากจะให้มันซอฟต์ลงทุกอย่างซอฟต์ลงแม่นเฮาไปหาเฮ็ดงานปานใดก็ตามนะคะสิ่งสิ่งนี้ก็บ่ได้ไปสิ่งสิ่งนี้ก็สิบ่ได้เหี่ยไป กลับคืนมาบ้านเจ้าก็สิหมกมุ่นอยู่กับตรงตรงเดิมจุดจุดเดิมถ้าเฮาบอกว่าเฮาสิออกไปอยู่ข้างนอกแฟนเฮานี่เว้าง่ายโลดโตมุ้ยเองนี่เคยชวนแฟนนะว่าให้แม่เพิ่นอยู่นี่ผู้เดียวก็ได้ ทุกๆเดือนเฮาก็ยังช่วยกันช่วยเหลือกันคือว่าเจียดจ่ายใช้สอยกันอยู่แต่แฟนบอกว่าบ่ได้เพราะว่ามันหนักแรงเรือนหลังหลังเด้มันค่าใช้จ่ายมันสูงแรงเพราะว่าเรือนก็เรือนเก่าผมกำลังพัฒนาผมกำลังเปลี่ยนหม้องนั้นหม้องนี้อยู่จู่ๆเฮาสิมาออกไปเลยก็บ่ได้ อีกอย่างหนึ่งนะช่วงนี้ผมเสียตังไปหลายแล้วเพื่อที่สิเอาไปใช้อ่าค่าเรือนนี่ ผมก็ต้องคิดว่าเวลาผม อ่าเขาเอิ้นบูรณะบูรณะเรือนแล้วเนี่ยขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ต้องเออมีจุดใหม่แล้วก็จุดเก่าเสริมจั่งซี้ ผมอยากให้ทั้งแม่เข้าใจแล้วก็ตัวผมเองนี่ก็เฮ็ดงานมาหลายแล้วผมบ่อยากเมื่อยหนักไปกว่านี้นั่นคือกรณีทางแฟนเพิ่นบอกจั่งซั้นเนาะค่ะนี่มุ้ยก็เลยเข้าใจหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วบาดนี้คำว่าเป็นหยังมันจั่งได้เอ่อจ้วงกันในลักษณะนี้เนาะค่ะก็คือคนนอกก็คือน้องอีกสองคนอยู่ข้างนอกบ้านเพิ่นเพิ่นบ่ได้พอใจในจุดที่ว่าแฟนเฮาแต่งงานแต่งเฮามาแล้วแต่ว่าเขาบ่ได้รู้จักว่า เฮานี่มามาอยู่แล้วแต่งแล้วเขาอยากให้เฮาแต่งใหม่อีกบาดนี้แฟนก็เลยว่ามันเสียเงินหลายต่อจั่งซี้เนาะค่ะนี่คือมุ้ยสิเล่าคร่าวๆให้ฟังเนาะสำหรับหลายๆคนเข้ามาทั้งบ่ทันได้เข้าใจหยังมุ้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะในการที่แบบว่าเวลามุ้ยเว้าจั่งซี้มันก็สิเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไปเป็นช่วงระยะเวลาชีวิตของเฮา แต่มื้อนี้มาตอบคำถามเนาะถามมาต่อไปนะคะในเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังแล้วมันสิเกิดปัญหาซับซ้อนบ่มุ้ยบ่ได้คิดว่ามันสิมีปัญหาหยังนะคะถามว่าทุกมื้อนี้สุขสนุกสำบายบ่สุขก็มีนะคะทุกข์ก็มีคือเก่านะคะเพราะหยังคนนะคะเกิดมาเป็นคนเลือดเนื้อมันก็ยังอันมีความรู้สึกอุ่นหนาวอยู่นะคะแล้วก็เลือดนี่มันก็ยังแล่นทั่วร่างกายของเรามันก็ต้องมีความอิจฉาตาร้อนหรือว่าอยากดีอยากได้อยู่คือเก่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วมุ้ยเนี่ยจึงได้ยอมรับนะคะในการที่มุ้ยเป็นมาปัจจุบันนี้นะแล้วที่นี่เนาะมุ้ยพยายามมาให้คือเป็นวิทยาทานในการที่เฮามาอยู่ทางไกลนี่ล่ะหมู่เจ้านะคะมุ้ยอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าจุดเป้าหมายของแต่ละคนมันบ่คือกันแต่เพียงแค่ว่าเวลามาเป็นลูกไผ่เพิ่นแล้วน่ะเฮาควรสิรับมือได้จั่งใดบ้างนะคะบางเทื่อนี่เจอเอ่อแม่ผัวดีก็ดีเด้ดีเขาเอิ้นว่าเจอรางวัลที่หนึ่งของอันนี้เลยล่ะหมู่เจ้าเอ้ยในชีวิตเลยล่ะถ้าได้แม่ย่าดีนะคะแต่เมื่อใดเจ้าเจอเอ่อแม่ย่ากระแทกกระทั่นนะนั่นคือเจ้าดิ่งลงเหวอย่างเดียวเจ้าบ่สามารถเฮ็ดหยังได้โดยเฉพาะเจ้ามักแฟนเจ้าแฮงจั่งซี้เจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้อึดอัดอึดอัดก็อยากจะออกไปก็ออกไปบ่ได้เพราะว่าความแพงของอ่าความเป็นห่วงของสามีความเป็นห่วงฉันเธอจั่งซี้ล่ะหมู่เจ้ามันออกกันบ่ได้ง่ายๆเด้ตัวนี้ล่ะอยากเว้าให้ฟังเนาะบาดนี้ในความคิดของมุ้ยเนาะค่ะที่ได้เอามานำเสนอนะคะแฟนของมุ้ยบ่แม่นว่าแกบ่ดีนะแกดีแกเห็นพร้อมทั้งสองฝ่ายแกบ่ได้เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าถ้าสิบอกว่าให้เข้าฝ่ายเอ่อมุ้ยเองฝ่ายทางเมียเองนี่มันก็ทุกข์เด้หมู่เจ้ามันก็ทุกข์เพราะหยังแม่เขาทั้งคนนะถ้าสิเข้าไปฝ่ายทางยายเลยนี่ก็บ่ได้อีกอันทางนี้ก็เมียอันทางนั้นก็แม่มันเข้าใจยากนะคะคือจั่งมุ้ยได้เกริ่นๆไปนะคะคนสองคนเนาะคนสองคนมาอยู่ในเรือนเดียวกันนี่โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะทั้งสองคนจั่งใดมันก็เป็นลิ้นกับฟันนะคะอยู่กันแล้วมันก็ต้องมีปากแน่เสียงแน่แต่ว่าครั้งนี้มันบ่แม่นแค่ปากเสียงแต่ว่าลูกเขาอยากจะเข้ามานี่คืออยากจะดึงกระชากเขาหนีออกไปข้างนอกเลยโดยที่เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนเขาเลยบ่ได้เฮ็ดหยังให้เขามันก็มันก็บ่แม่นแนวแล้วหมู่เจ้าเว้าง่ายโลดถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกแน่ๆแล้วนะคะสิรู้กฎเกณฑ์ในการใช้ชีวิตทางนี้นะคะแม่นแม่นเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ก็ตามแต่เมื่อในเรือนเขามีครัวอีกครัวหนึ่งมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งแล้วมันสิเกิดปัญหาคำถามขึ้นมาทันทีถ้าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ตั้งหลักฐานอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็คือเป็นเอ่อคือเป็นคนที่รักษาดูแลบ้านหลังนี้แล้วคนข้างนอกนะคะสิเป็นน้องก็ตามสิเป็นเอ่ เครือญาติทางอื่นก็ตามบ่มีสิทธิ์ที่จะยุ่งนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะคะนี่เฮาควรรู้ไว้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนาะผู้ใดที่มาอยู่ต่างชาตินะคะกฎหมายนะคะเรียนรู้ไว้บ่เสียหลายนะคะเพราะหยังเพราะเฮาต้องใช้ไปคุมื้อทุกมื้อนี่กฎหมายเขาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะบ่ว่าประเทศนี้บ่ว่าประเทศใดๆนะคะ ของที่ใดก็ตามเมื่อเจ้าได้เข้าไปอยู่ในประเทศนั้นๆควรรู้ไว้เนาะค่ะเพราะมันเป็นประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ ย้อนกลับขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะ เรื่องของแม่ แม่สามีนี่แม่ยายนี่เนาะค่ะเราก็อยู่จั่งใดบ่ตอนนี้เราก็อยู่สบายนะคะเมื่อเราได้แยกตัวกันสักพักมันสิมีช่องว่างให้เราคิดหลายเติบนะคะมุ้ยนี่ ความใจเย็นของมุ้ยนี่มุ้ยก็สิบ่ได้ตอบโต้หยังหลายมุ้ยก็เฉยความว่าเฉยของมุ้ยนี่คือนิ่งคือจั่งอันนี้เลยนิ่งคือน้ำเลยนะคะนิ่งคือน้ำอยู่ในโอ่งเลยล่ะเพราะอิหยังเพราะว่ามุ้ยก็เห็นแค่ว่าแกแก่แล้วแกบ่สบายคือเก่าแล้วแกก็เป็นแม่คนอยู่ก็จริงแต่ความเป็นคนของเฮานี่มันบ่ได้คือกันนะคะความที่แบบว่าเฮาฝึกฝนมาอีกกรณีหนึ่งของเพิ่นมาอีกในลักษณะหนึ่งมันก็เลยแตกต่างกันน้อยหนึ่งนะคะบาดลูกเต้าเขาก็ฮักก็แพงแฮงเกินไปถ้าเฮาสิบอกว่าเฮาออกไปเลยนี่ก็คือปัญหาใหญ่ก็ตามมา เราก็ต้องออกเด้เพราะว่า มันอ่าเขาเอิ้นจั่งใดล่ะ ผู้เจ้าของเรือนก็บ่อยู่ผู้อื่นสิมาอยู่ซุ่มสี่ซุ่มห้าก็บ่ได้เพราะว่ามันต้องเสียค่าบำรุงบ้านค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ค่าภาษีอีกหลายอย่างหมู่เจ้า ค่าอยู่ค่ากินรวมเสร็จสรรพนะเงินเดือนต่อผู้หนึ่งน่ะบ่พอนะคะ เจ้าสิมีอ่าเจ้าสิเป็นนายคนหรือว่าเจ้าสิเป็นรองคนก็ตามนะคะเว้าง่ายๆโลดการที่บำรุง อ่าบ้านเก่าน่ะเรือนเก่าแล้วนะคะที่แฟนเพิ่นได้ตัดสินใจได้ซื้อจากต่อจากแม่เพิ่นนี่น่ะ เพิ่นก็คิดแค่ว่าอยากให้แม่อยู่เท่าที่เพิ่นสิอยู่นำได้บ่แม่นว่าให้แม่มากุมกำนับไว้เบิดบ่แม่นเดะ ที่แรกนั่นความเป็นจริงแล้วเนาะแฟนน่ะเคยมีเอ่อข้อคิดว่าตั้งแต่เลาอายุประมาณสักสันสามสิบแปด สามสิบเก้านี่ล่ะเพิ่นอยากจะซื้อเรือนอีกหลังหนึ่งที่เขาสร้างใหม่แล้วพ่อก็ยังอยู่อยู่ช่วงนั้นเพิ่นคิดแล้วนะคะว่าสิซื้อก็เลยเฮ็ดงานหาเงินก่อนก็อยู่นำแม่กับพ่อก่อนจั่งซี้นะคะช่วงนั้นน่ะแต่ว่าบาดมันเฮ็ดบ่ได้พ่อมาเสียกะทันหันเพิ่นก็เลยต้องได้ซื้อเรือนตัวนี้แทนนะคะเพราะว่าถามทั้งพี่เอ่อทั้งน้องน้องชายน้องสาวเพิ่นแล้วเขาเจ้าบ่ได้เอ่อมีมีทรัพย์ที่สิมาเอ่อซื้อเรือนซื้อซานได้นะคะเพราะว่าเงินเดือนแต่ละเดือนเขาเจ้าก็จูวิตจูวางนั่นเองเนาะค่ะนี่ละสิ่งที่สำคัญนะคะที่มุ้ยอยากจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ให้ พี พี เอฟ ซี เข้าใจเนาะค่ะ เนาะจั่งใดก็ตามนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆอย่าอย่าฟังแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งเพราะว่ามัน ฉากเด็ดทุกช็อตทุกช็อตเลย ชีวิตคนเฮานะคะ มันสิสั้นสิยาวก็ตามนะคะ หรือว่ามันสิดีสิร้ายก็ตามนะคะ แต่มื้อใดเฮาถือว่าเฮาเอาออกมาเป็นวิทยาทานแล้ว มุ้ยดี มุ้ยดีใจนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอตลอดเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างคนไกลบ้านนำเด้อจ้ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อ่า อยู่นำกันโดนๆ อย่าฟ้าวถิ่มปากันไปไสนะคะ มื้อนี้ อ่า มุ้ยก็ต้องขอตัวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มามอบให้ แล้วก็มานั่งฟังกันโดนเติบ ทุกๆมื้อเฮาสิได้มาคุยกันจั่งซี้เนาะค่ะ ถามว่าเนื้อเรื่องมันยาวบ่ มันยาวอีหลีหมู่เจ้า แต่มุ้ยก็อยากจะให้ทุกคนได้ฟังเนาะ เหตุและก็ผลนะคะ สิดีหรือร้ายให้ทุกคนได้เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มารับชมรับฟังกัน มื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ รักษาสุขภาพนำเด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะ